หนาวมาแล้วเด้อ ลมหนาวมาแล้ว ปีนี้ไปลมหนาวมาแล้วจ้า ก่อนปีใหม่ มาเบิ่งดอกบักม่วง ดอกบักม่วงเพิ่นกำลังออกดอกเนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้ยังบ่มีฝนมาห้ำดอกบักม่วงเลย ดอกบักม่วงงามๆต้นเตี้ยๆนี่ปลูกได้สองสามปีนี่นะจ้ะ ต้นบักม่วง แต่ว่าฝนติบ่มาห้ำมันสิติดหน่วยให้บ่นี่ มันก็มีสองต้นเนาะจ้ะเนาะนี่ ต้นมะม่วงเอ้ยช่วงดอกช่วงโอ้ย อันบ่ได้ฉีดยาบ่นี่สิติดบ่นี่ เบิ่งติล่ะเป็นตาดกอยู่เนาะปีกายก็ดกอยู่เด้อจ้ะต้นนี้ ต้นนี้เป็นจั่งใดอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็โอ้ยเบิ่งช่วงดอกติล่ะ อืม แต่ถ้าฝนมาห้ำแหน่ก็สิดกอยู่นี่แต่ฝนบ่ทันตกพอเทื่ออยู่ ลมหนาววอนๆนี่ฝนบ่ตกพอเทื่อเลยนี่ จ้าต้นมะม่วงงามๆนี่ ดอกมัน ดอกเป็นตาอันนั้นอยู่ อืมช่อดอกเพิ่น ปีกายก็ดกอยู่จ้ะปีกายดกอยู่ กายดกแล้วบักม่วงดกผลก็ดี ถ้าบักม่วงบ่ดกผลก็บ่ดีปีหน้าเบิ่งก่อนเบิ่งในดอกบักม่วงนี่ล่ะ ผลดีก็ดอกบักม่วง หน่วยบักม่วงดกติดหลาย ผลบ่ดีก็บ่ค่อยติด เป็นนำปีคือกันเด้อจ้ะเด้อนี่ ดอกมะม่วงดอกบักม่วง ให้ให้เบิ่งจ้ะ เออ โอ้ยหอมแต่ละหอม หอมดอกอืมหอมหอมหอม อืม ดูจ้ะ นี่ละจ้านี่ให้เบิ่ง ต้นกล้วยก็ลมพัดไสวเลยต้นกล้วย พัด ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะคะเด้อนี่ได้ต้นหนึ่งแล้วย่างไปอีกต้นหนึ่ง มีอีกสองต้นอยู่ทางข้างบ้านทางพี้อีก ยุงใส่ข้าว ยุงเล็กๆใส่ข้าวไว้กิน นี่ค่ะต้นหนึ่งนี่เบ้ยต้นนี้ใหญ่มากนี่ต้นนี้ใหญ่มากแล้วปีที่แล้ว ก็เดิกดกหลายค่ะปีที่แล้วก็ดกอยู่ ปีนี้นี่ช่อดำหมดนี่ ฝนบ่ตกห่ำแล้วมีแมง มีแมงลงบ่เป็นแมลงอิหยังเหนียวๆลงมันก็เลยดำดำแหน่จ้ะ ดำดำแหน่ โซแหน่ดำดำ ถ้ามีฝนมาแหน่ก็สิไคอยู่ ฝนก็บ่มา โอ้ เริ่มติดแหน่แล้วต้นนี้ เริ่มติดหลายแล้วจ้ะ นี่นี่นี่ เริ่มหน่วยน้อยสีเขียวขึ้นมาแหน่แล้ว นี่นี่นี่ อันนี้คือติดได้อยู่ดอกจ้ะ นี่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 ช่วงนี้เขียวเขียวเขียวนี่ เออเฮ้ย โอ้ โอ้ หน่วยใหญ่คักเดะนี่ เวลามันหน่วยเต็มที่ หน่วยใหญ่กินก็แซ่บ มะม่วงต้นนี้ กินก็แซ่บเด้อค่ะมะม่วงต้นนี้ อืม โอ้ ต้นนี้สิทรงมีแนวโน้มติดหลายอยู่จ้ะ นี่นี่ มะม่วง แนวโน้มติดหลายอยู่ต้นนี้ เขียวหลายอยู่ เขียวหลายอยู่ เขียวหลายเลยนี่ เขียวหลายเลยจ้ะ ให้เบิ่งสูงสูง ยังอีกต้นหนึ่งเด้อจ้ะ ยังอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้มีมะนาว โอ้ ต้นนี้บ่ค่อยดอกเว้ย เป็นหยังน้อ ปีนี้นี่ต้นนี้ยังบ่ทันมีดอกเลยจ้ะ นี่นี่ ยังเขียวบ่ทันมีดอกพอช่ออยู่ เออ เป็นจั่งใดวะ เป็นจั่งใดต้นนี้คือบ่มี บ่มีดอกวะ อื้อ อันนี้อิหยังวะ ชื่อหยังวะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็แซ่บคือกัน จักชื่อมันจั่งใดดอก จำบ่ได้ อืม มีชื่อคือกันนี่ โอ้ ต้นนี้แปลกแปลกหมู่เขามีโตดอก ต้นนี้บ่มีดอกแหม อยู่ซื่อซื่ออยู่มีแต่ใบ ว้า <laughs> ต้นนี้มีแต่ใบ ไม่มีดอกเลย มีแต่ใบเองต้นนี้ ว้าย แปลกคือกัน เอ้า เอ้า มันอยู่ใกล้บักนาว เป็นบักนาวบ่ป่านนี้ฮะ มันเป็นมะนาวบ่ มันถึงไม่นั่นเลย มันถึงบ่มีดอกจักช่อเลย เฮ้อ ต้นนี้แปลกเว้ย อืม บักม่วงจั่งใดจั่งบักม่วงบ่ <laughs> บ่มีดอกเอ้ย เอ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ย่ามาภูผาเด้อจ้าเด้อ